นาวา ผจญภัยในโลกดึกดำบรรพ์ตอนที่ 6
หลังจากภูเขาไฟสงบลง นาวาและเพื่อนๆ ก็เริ่มสำรวจโลกที่เปลี่ยนไป ทุกอย่างดูแปลกตา แต่ก็น่าตื่นเต้น ดูนั่นสิ นาวาชี้ไปที่แม่น้ำสายใหม่ที่ไหลผ่านหุบเขา เราไปดูกันเถอะ
พวกเขาเดินตามแม่น้ำสายใหม่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ ดังมาจากพุ่มไม้ข้างทาง มีใครอยู่ตรงนั้นน่ะ พิบกระซิบถามอย่างสงสัย นาวาค่อยๆแหวกพุ่มไม้ออก เธอเห็นสัตว์ตัวเล็กๆ ขนฟูปุยกำลังนั่งร้องไห้อยู่ตามลำพัง มันตัวสั่นด้วยความกลัว ไม่ต้องกลัวนะ นาวาพูดด้วยเสียงอ่อนโยน ฉันชื่อนาวา เธอเป็นใครหรอ
สัตว์ตัวน้อยเงยหน้าขึ้นมอง มันมีดวงตากลมโตและหูยาวๆ ฉันชื่อโมโม มันพูดเสียงสั่น บ้านของฉันหายไปตอนที่ภูเขาสั่น
พิบเดินเข้ามาใกล้ๆ ไม่ต้องร้องไห้นะโมโม เขาพูด พวกเราจะช่วยเธอหาบ้านใหม่เอง สกายบินลงมาเกาะที่ไหล่ของนาวา และพยักหน้าเห็นด้วย
ฉันมีแผนแล้ว นาวาพูดอย่างร่าเริง บรอนโตเคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับหุบเขาแห่งแสงจันทร์ ที่นั่นมีถ้ำที่อบอุ่นและผลไม้หวานๆแยะๆเลย มันต้องเป็นบ้านที่ยอดเยี่ยมสำหรับเธอแน่ๆ
การเดินทางไปยังหุบเขาแห่งแสงจันทร์นั้นไม่ง่ายเลย พวกเขาต้องข้ามแม่น้ำเชี่ยว โดยใช้ขอนไม้เป็นสะพาน เกาะแน่นๆนะ โมโม นาวาพูดพลางช่วยประคองเพื่อนใหม่ตัวน้อย
จากนั้นพวกเขาก็ต้องปีนข้ามเนินหินที่สูงชัน พิบใช้หางของเขาช่วยดันโมโม่ขึ้นไป ส่วนสกายก็บินคอยดูอยู่ข้างบนเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนปลอดภัย
ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงหุบเขาแห่งแสงจันทร์ ที่นั่นสวยงามมาก มีดอกไม้เรืองแสงและน้ำตกเล็กๆส่องประกายระยิบระยับ โมโม่มองไปรอบๆด้วยความตื่นตาตื่นใจ ว้าว ที่นี่สวยจังเลย นาวา ชี้ไปที่ถ้ำเล็กๆ ที่น่าอยู่ใต้รากของต้นไม้ใหญ่ นั่นไง บ้านใหม่ของเธอ โมโม่วิ่งเข้าไปในถ้ำแล้วหันกลับมาโบกมือให้ ขอบคุณนะทุกคน พวกเธอคือเพื่อนที่ดีที่สุดเลย นาวาและพิบยิ้มให้กัน การได้ช่วยเหลือเพื่อนใหม่ทำให้การผจญภัยครั้งนี้ พิเศษยิ่งขึ้นไปอีก
ติดตามตอนต่อไปได้ที่ Imagica91 และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการผจญภัยครั้งใหม่ของนาวา